เย้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ วันนี้เรามาที่มินิมูร่าห์ฟาร์ม จังหวัดฉะเชิงเทราเย้ เย้สิ เย้ bye bye
ความปลอดภัยของน้องๆ
bye bye
ในขณะที่รถไฟกำลังวิ่ง กรุณาอย่ายืน
bye
หรือยื่นมือออกนอกตัวถังรถโดยเด็ดขาดนะคะ รถไฟขบวนนี้จะจอดเฉพาะที่สถานีมินิมูร่าห์ฟาร์มเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ขอขอบคุณน้องๆ และคุณพ่อคุณแม่ ที่สละเวลามาเยี่ยมชมมินิมูร่าห์ฟาร์มในวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆ จะได้รับความรู้และความสนุก ในกิจกรรมต่างๆ ของทางมินิมูร่าห์ฟาร์มกลับไปนะคะ ไส้เดือนสายพันธุ์แอฟริกาประมาณ 50 บ่อ
ได้นะ เฮ้ย หมาหรือตัวอะไรอ่ะ เออ เร็วๆเขาจีเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไม่ใช่หมามันใช่
หมดยัง สวัสดี ดีป้าอุ้มหน่อยสิ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนจ้า จ้า เออ เก่งมาก <laughs> บาย เอาไปต่อ เอานั่นไง โห หมู เอากลับบ้านเลย <laughs> ถอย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 เอาไปที่เดินไป เดินไป เดิน หน้าเดิน ไปทางไหน อันนี้มีหางเดินไป มาพาเขาเดินไปสิ ไปเร็ว มาเดิน
ไปเดินเดินเดินไปเดินไปหมูไป หาเพื่อนสิ
เดินแบกตามไปด้วย
<laughs> เอาไปใหม่ไปใหม่
ไปไปไปใหม่ดูสิ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ไปใหม่เขาจะไม่กัดจะไปใหม่เขาจะไม่กัด
โอ้ยหลังเป็นแผลเต็มเลย
bye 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 หมูดิ bye bye หมู โดนกระต่ายลุมแล้ว <laughs> ไปทางไหนดี เอามาเร็วเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
อันนี้มา
เขาอยากเล่นกับหนูไงลูก เขาอยากเล่นกับน้องไงเออเดินเข้าไปนั่นแหละแหวกเข้ามา อ๋อไม่โยนชี ส่งให้เขาดีๆส่งให้เขาดีๆ เดินไป Let's go น้ำฟันมายัง กิจกรรมปลูกผักสวนครัว มีกะเพรา มะเขือ เยอะเลย และอันนี้ก็เป็น อันนี้อะไรอ่ะ ทำสบู่เหรอ กิจกรรมทำสบู่ที่เขาบอกนะเลย กิจกรรมจัดสวนถาด ตรงนี้เป็นกิจกรรมจัดสวนถาดนะคะ มา ไป ช่วยดิ ช่วยดิ เออ โอ้หัวโป๊ก <laughs>